สวัสดีจ้า สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนออนไลน์ค่ะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก็ปีนี้นะคะก็เรียนประวัติศาสตร์กับครูค่ะ ครูชื่อครูพิไลลักษณ์บุญสูงนะคะ จะมาสอนนักเรียนทั้ง2เทอมเลยนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาประวัติศาสตร์โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ จริงๆอ่านได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ นักเรียนจะอ่านว่าประวัติศาสตร์ก็ได้ หรือประวัติศาสตร์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมเรียนแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือ 1. อธิบายวิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาประวัติศาสตร์ 2. จำแนกเรียงลำดับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ตามขั้นตอนได้ และ 3. สนใจศึกษาเรียนรู้วิธีการศึกษา สนใจศึกษาเรียนรู้วิธีการศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อนว่า นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์แค่ไหนนะคะ นักเรียนคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งได้เป็นกี่ประเภทคะ ให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็ลองเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งได้เป็นกี่ประเภท ตามความเข้าใจของนักเรียนค่ะ เพราะว่านักเรียนอยู่ป.6 แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนต้องเคยเรียนมาแล้วล่ะ ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะว่ามันแบ่งเป็นกี่ประเภท ถ้าเขียนแล้วนะคะ เปิดเทอมเอาสมุดมาส่งครูด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ หากเราจะแบ่งประวัติศาสตร์หลักฐานประวัติศาสตร์นะคะ ตามยุคสมัยค่ะ เรานะคะก็จะแบ่งเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ นักเรียนดูบนสไลด์นะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคประวัติศาสตร์ เราจะแบ่งกันที่การมีตัวหนังสือหรือตัวอักษรใช้นะคะ ดังนั้นแล้วหากเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็จะเป็นยุคที่มนุษย์ยังไม่สามารถประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้ได้นะคะ ในรูปนี้ครูจึง แทนด้วย นี่นะคะ เป็นมนุษย์ยุคหินนั่นเองค่ะ มนุษย์ยุคหินนะคะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์ เป็นยุคสมัยที่มนุษย์สามารถประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วค่ะ อันนี้หากเราแบ่งหลักฐานเป็น2ยุคแบบนี้นะคะ ก็คือยุคก่อนแล้วก็ยุคสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ แต่หากเราแบ่งตามคุณค่าและคุณสมบัติของหลักฐานนะคะ เราก็จะแบ่งได้เป็นหลักฐานชั้นต้นและ หลักฐานชั้นรองค่ะ หลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่ เราอยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้นนะคะ อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยโอ้โห มีรถไฟเข้ามาชนในห้องของนักเรียน นักเรียนเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย นักเรียนสามารถที่จะเล่าให้ตำรวจฟังได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น นักเรียนกำลังเรียนออนไลน์อยู่ แล้วจู่ๆก็มีรถไฟหนึ่งขบวนพุ่งข้ามกำแพงบ้านนักเรียนเข้ามา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างในรูปนี้ก็เป็น รูปที่คนกลุ่มหนึ่งนะคะ ในสมัยนู้นเลยค่ะ รัชกาลที่5นะคะกำลังทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันอยู่ เพราะฉะนั้นคนในรูปนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าคำพยานของเขาหรือว่าคำบอกเล่าของเขาเนี่ยก็ถือเป็นหลักฐานชั้นต้นได้ค่ะ เพราะเขาเป็นผู้ร่วมเหตุการณ์นะคะ ส่วนหลักฐานชั้นรองค่ะนักเรียน คือการที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้นแล้ว ฟังเขาเล่าต่อๆกันมาแล้วเอาไปพูดต่อหรือเอาไปเขียนซ้ำทำซ้ำนะคะ มันก็เลยเป็นหลักฐานชั้นรองค่ะ เช่นเมื่อตะกี้นะคะครูบอกว่าหากนักเรียนกำลังเรียนออนไลน์อยู่ แล้วมีรถไฟขบวนหนึ่งพุ่งข้ามกำแพงบ้านนักเรียนเข้ามาในห้อง นักเรียนก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนไม่อยู่บ้าน ฟังนักเรียนเล่ามาอีกที แล้วไปเล่าให้คนอื่นฟังอีกที คำบอกเล่าของคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรองนั่นเองค่ะ อันนี้เราแบ่งตามคุณค่าของหลักฐานนะคะ ก็คือหลักฐานที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ เราเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น หลักฐานที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้นแล้ว เราจะเรียกว่าหลักฐานชั้นรองค่ะ แต่ถ้าเกิดเราแบ่งตามยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะ เราก็จะแบ่งตามลักษณะการบันทึกค่ะนักเรียนค่ะ ก็คือแบ่งเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ นักเรียนเข้าใจคำว่าลายลักษณ์อักษรไหมคะ อักษรก็คือตัวหนังสือ คือเป็นการแบ่งหลักฐานด้วยการบันทึกนะคะ พอยุคประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นยุคที่มีตัวหนังสือใช้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งการบันทึกออกเป็นการบันทึกที่มีตัวหนังสือและการบันทึกที่ไม่มีตัวหนังสือนะคะ มีตัวหนังสือก็อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นศิลาจารึกต่างๆ จดหมายเหตุ พงศาวดาร ตำนานนะคะ หรือจารึกในรูปแบบอื่นๆ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือไม่มีตัวหนังสือปรากฏอยู่ในหลักฐานนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน ถ้าเป็นสถานที่โบราณเราจะเรียกว่าโบราณสถาน อย่างอันนี้เรียกโบราณสถานนะคะนี่ อันนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นชิ้นที่เคลื่อนที่ได้ อย่างเช่นอันนี้เป็นกำไลใช่ไหมคะ นี่เป็นกาน้ำ เราก็จะเรียกเป็นโบราณวัตถุค่ะสองอย่างนี้ทั้งโบราณสถานและโบราณวัตถุ เราก็จะเรียกเป็นหลักฐานไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่นวัด เจดีย์ สถูปนะคะ ผ้าซิ่น กำไล หม้อ อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ โอเค นักเรียนทบทวนเรื่อง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไปแล้วนะคะ วันนี้ครูทบทวนให้นักเรียนอยู่ 3 แบบก็คือแบบแรก หากเราแบ่งตามยุคสมัย เราก็จะแบ่งเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นยุคที่ยังไม่มีตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ยุคประวัติศาสตร์ เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มประดิษฐ์ตัวอักษรใช้แล้ว ซึ่งตัวอักษรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่ค้นพบตอนนี้ก็คือตัวอักษรนี้เลยค่ะ นี่เลยครูหารูปให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็คือตัวอักษรคูนิฟอร์มของชาวซูเมเรียน แห่งอาณาจักรเมโสโปเตเมียนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวนักเรียนไปอยู่มัธยมนักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องนี้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนอันที่2ค่ะ หากเราจะแบ่งตามคุณค่าของหลักฐาน คือหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง เราก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือการที่อยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้น หรือไม่ได้อยู่ร่วมกับเหตุการณ์ค่ะ และอันที่3นะคะ การแบ่งหลักฐานเป็นยุคสมัยประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะคะ แบ่งตามลักษณะการบันทึกค่ะ เพราะยุคสมัยประวัติศาสตร์เป็นยุคที่มีการบันทึกตัวหนังสือแล้วใช่ไหมคะ ก็แบ่งเป็นหลักฐานที่มีตัวหนังสือกับหลักฐานที่ไม่มีตัวหนังสือนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนค่ะ วิธีทางประวัติศาสตร์นะคะ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ หากนักเรียนจะต้องการศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ศึกษาตามขั้นตอนวิธีการประวัติศาสตร์ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลที่เป็นเท็จขึ้นมา และพอนักเรียนเอาไปนำเสนอ มันก็อาจจะทำให้ความเข้าใจของผู้อื่นคลาดเคลื่อนไปด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนมีอะไรบ้างค่ะ ตอนที่1นะคะ นักเรียนจะศึกษาอะไรก็ตาม นักเรียนจะต้องมีการกำหนดประเด็นที่นักเรียนจะศึกษาก่อน กำหนดเป้าหมายหรือตั้งคำถามนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆ ครูลืมบอกไปนะคะ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แต่เรื่องทุกเรื่องในอดีตไม่ได้แปลว่าจะเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เสมอไปนะคะ เพราะว่าประวัติศาสตร์จึง เขาเป็นเรื่องที่คนสนใจจะศึกษาเท่านั้นค่ะ อย่างเช่น นักเรียนรู้จัก ต้นตระกูลตัวเองไหมคะถ้าเราไม่ได้เป็นคนดังไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงไม่ได้เป็นขุนนางหรือเป็น พระมหากษัตริย์นักเรียนจะสามารถสืบไปจนถึงต้นตระกูลนักเรียนได้ไหมคะว่าบรรพบุรุษของนักเรียนเนี่ยโอ้โหอพยพมาจากที่ไหน ตั้งรกรากอยู่ที่ไหนนักเรียนไม่สามารถจะรู้ได้เลยใช่ไหมคะเพราะอะไรคะก็เพราะเรื่องราวของเราไม่ได้เป็นที่สนใจของผู้คนที่จะศึกษาและเรื่องราวของเราไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้นั่นเองค่ะดังนั้นเรื่องราวของต้นตระกูลเรามันก็เป็นแค่เรื่องอดีตที่ผ่านไปแต่มันก็ไม่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เอาค่ะกลับมาที่ขั้นตอนแรกของเรานะคะขั้นตอนแรกของเราก็คือการกำหนดเป้าหมายประเด็นที่ต้องการจะศึกษานะคะให้นักเรียนกำหนดเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวก่อนก็ได้ถ้านักเรียนอยากลองใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษานะคะแล้วค่อยขยายขอบเขตออกไป เช่นอาจจะเป็นเรื่องราวของสถานที่สำคัญในชุมชนของเราในท้องถิ่นของเราแล้วค่อยไปศึกษาเรื่องราวของจังหวัดของเราแล้วก็ภูมิภาคของเรา อย่างเราอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะสมมุติว่านักเรียน อยู่ แถววัดพระสิงห์นักเรียนอาจจะสนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดพระสิงห์ก่อน คำว่าวัดพระสิงห์ก็กว้างมากเลยนักเรียนจะศึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับวัดพระสิงห์เช่นสมมุตินักเรียนตั้งคำถามว่าสร้างในสมัยไหนคำว่าสมัยไหนเนี่ยคือเป้าหมายประเด็นที่นักเรียนต้องการศึกษาละ ว่าวัดพระสิงห์สร้างในสมัยไหนสมัยนั้นเป็นยังไงยุคไหนอาณาจักรอะไรใครเป็นพระมหากษัตริย์มีที่มาที่ไปในการสร้างยังไงอันนี้คือเรื่องที่นักเรียนจะศึกษาใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนตั้งคำถามว่าใครเป็นคนสร้างวัดพระสิงห์ ประเด็นที่นักเรียนจะศึกษามันก็จะเปลี่ยนไปละตามหัวข้อคำถามของนักเรียนค่ะดังนั้นการศึกษาวิธีการทางประวัติศาสตร์เราควรจะศึกษาเรื่องใกล้ตัวเราก่อนแล้วค่อยขยายขอบเขตการศึกษาให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะคะจากชุมชนของเราก็เป็นจังหวัดเชียงใหม่จากจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นภาคเหนืออย่างเงี้ยค่ะภาคเหนือเสร็จนักเรียนอาจจะอยากรู้ประวัติศาสตร์ของดินแดนในประเทศไทยแล้วก็ขยายขอบเขตออกไปเป็นทวีปเอเชีย อะไรก็ว่ากันไปนะคะอันนี้ก็คือการกำหนดเป้าหมายและประเด็นที่จะศึกษาเป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ขั้นตอนแรกที่สำคัญมากหากเราไม่กำหนดเป้าหมายเราก็จะไม่สามารถที่จะไปหาหลักฐานข้อมูลได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะการรวบรวมข้อมูลเมื่อนักเรียนได้หัวข้อที่นักเรียนจะศึกษาแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องทำการรวบรวมข้อมูลโดยการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆค่ะให้มันมีความหลากหลายนะคะซึ่งข้อมูลเนี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะนักเรียนควรมีข้อมูลที่เป็นหลักฐานชั้นต้น นะคะ หลักฐานชั้นรอง ข้อมูลที่เป็นข้อมูลลายลักษณ์อักษร และข้อมูลที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรจากหลายๆแหล่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ข้อมูลที่มากที่สุดเกี่ยวกับหัวเรื่องที่นักเรียนต้องการจะศึกษาค่ะ ขั้นที่3นะคะ นักเรียนต้องเอาข้อมูลที่นักเรียนได้มากมายเหล่านั้นนะคะ มาทำการตรวจสอบข้อมูลค่ะ โดยการวิเคราะห์ข้อมูล ตีความข้อมูลและประเมินค่าของข้อมูลว่ามันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน ข้อมูลไหนเป็นจริง ข้อมูลไหนเป็นเท็จ เขียนขึ้นมาเองในสมัยหลังหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ เช่น ถ้านักเรียนไปเจอหม้อใบหนึ่งหลังบ้าน นักเรียนรู้สึกด้วยความรู้สึกของนักเรียนว่าอุ๊ยหม้อใบนี้น่าจะเก่าแหละ แต่นักเรียนไม่เอาไปตรวจสอบด้วยคาร์บอนว่ามันเก่าในสมัยไหน แล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไง และนักเรียนคิดเอาเองว่ามันเก่า มันต้องอยู่ในสมัยนี้แน่ๆ สมัยนั้นแน่ๆ มันก็เป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ หรืออย่างคำพูดของหลายคน เราก็ต้องตรวจสอบข้อมูลว่าเขาแสดงความคิดเห็นของเขาลงไป หรือมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือมันเป็นหลักฐานชั้นรอง หรือเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นแบบนี้นะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการตรวจสอบข้อมูล เพราะมันจะทำให้เราเนี่ย ประเมินคุณค่าของข้อมูลหลักฐานที่เราหามาได้นะคะ ว่ามีความน่าเชื่อถือแค่ไหน ขั้นตอนที่4 เมื่อนักเรียนประเมินคุณค่าของหลักฐานวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นมาสรุปค่ะ และเชื่อมโยงข้อมูลให้ได้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ข้อมูลที่ครบถ้วน และก็เป็นข้อเท็จจริงที่สมบูรณ์ค่ะ อย่าลืมนะคะ เราอย่าเอาความรู้สึกของเราเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการสรุปข้อมูลนะคะ เราจะต้องวางตัวเป็นกลางกับหลักฐานทุกๆอย่าง แล้วก็สรุปตามข้อเท็จจริงของเขาเท่านั้นนะคะ และ สุดท้ายค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำเสนอข้อมูลค่ะ มีความสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องเอาข้อมูลทั้งหมดนะคะ มารวบรวมเรียบเรียงและนำเสนอให้ตรงประเด็นกับหัวเรื่องที่เราตั้งคำถามไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ควรอธิบายอย่างมีระบบมีเหตุมีผลเชื่อมโยงกันได้นะคะ ก็จะทำให้การศึกษาเรื่องนี้ของนักเรียนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ การนำเสนอข้อมูลของนักเรียนอาจจะนำเสนอผ่านการทำรายงาน การเขียนบทความนะคะ หรือในรูปแบบอื่นๆก็ได้ นักเรียนหลายคนนะคะ มักเชื่อในประวัติศาสตร์ โดยที่นักเรียนไม่ได้มีการ ศึกษาตามขั้นตอนทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะจะทำให้สิ่งที่นักเรียนเชื่อ สิ่งที่นักเรียนคิด มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดก็ได้ อย่างเช่นนักเรียนบางคนดูภาพยนตร์มาปุ๊บ นักเรียนก็เชื่อทุกอย่างที่ภาพยนตร์บอก นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าในภาพยนตร์เวลาเขาสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เขาก็ไม่ได้เกิดร่วมยุคสมัยนั้นใช่ไหมคะ เขาก็มีการอ้างอิงหลักฐาน และด้วยความที่ภาพยนตร์เป็นสื่อบันเทิงแน่นอนค่ะ เขาก็ต้องมีส่วนเติมแต่งให้มันมีความบันเทิง ให้มันมีความเข้มข้นสนุกสนานมากขึ้น ดังนั้นบางตัวละครก็อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ บางความคิด บางความรู้สึกก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผู้กำกับหรือผู้เขียนบทถ่ายทอดออกมาเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะคะ เวลานักเรียนไปดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ นักเรียนก็ควรจะเอามาวิเคราะห์ตีความแล้วก็ประเมินค่าให้ถูกต้องก่อนที่จะสรุปข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูลด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ทบทวนกันก่อนเลย 1. เราต้องกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา 2. รวบรวมข้อมูล 3. ตรวจสอบข้อมูล 4. สรุปข้อมูล และสุดท้าย 5. นำเสนอข้อมูลค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนลองทำใบงานที่ 1 ค่ะ ชื่อว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ ครูจะเอาลงไว้ใน Google Classroom นะคะ นักเรียนทำเรียบร้อยแล้วก็ส่งใบงานกลับคืนมาให้ครูในระบบได้เลยนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ